ไปต่อที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะยังคงเป็นเรื่องของพระกับโยมผู้ชายนะครับไม่ทราบว่าระหว่างพระกับโยมชายผู้ชายเนี่ยใครพูดจริงใครพูดเท็จ
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องก็คือว่า พระรูปที่ว่านี้เป็นพระเลขาเจ้าอาวาสมาร้องสื่อบอกว่าถูกผู้ชายที่รู้จักกันผ่านทาง Facebook เนี่ยข่มขู่ เสพเมถุนก็แล้วก็เรียกเงิน สามหมื่น บาทว่าอย่างนั้นเอาดูนะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็พูดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่ทราบว่าใครพูดจริงพูดเท็จ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากพระนันอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นเลขาเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งอยู่ที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย บอกว่าถูกนายสุภชัยบุญอาจอายุ ยี่สิบหก ปีข่มขู่เรียกเงิน สามหมื่น บาทถ้าไม่ให้จะนำเรื่องไปร้องสื่อนะครับทีนี้พระก็บอกว่ากลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตก็เลยยอมให้เงินไปนี่เรื่องราวเป็นแบบนี้ พระนันเล่าให้ฟังที่ไปที่มาของเรื่องมันเป็นยังไง บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยได้รู้จักกับนายสุภชัยผ่านทาง Facebook บอกว่าทำงานอยู่ที่จังหวัดหนองคาย กำลังจะไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีจะมาขออาศัยนอนที่วัดหนึ่งคืน พระเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน ก็เลยให้มานอนที่กุฏิโดยมีเณรเนี่ยนอนอยู่ด้วย จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยนายสุภชัยบอกว่าเป็นหนี้อยู่กว่า สามหมื่น บาทต้องการขอเงิน สามหมื่น บาทไปใช้หนี้และจะไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีถ้าไม่ให้จะเอาเรื่องที่มีอะไรกันนี่นะฮะจะบอกว่าถ้าไม่ให้นะจะเอาเรื่องที่มีอะไรกันเนี่ยไปแจ้งกับนักข่าวและก็โพสต์ตามเพจต่างๆ พระนันกลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกายถึงชีวิตจึงยอมให้เงินไปนี่พระนันนี่บอกแบบนี้
อืม
แต่ว่านายสุภชัยยังไม่พอนะยังขอเงินเพิ่มอีก แปดพัน บาทซึ่งพระนันก็บอกว่าไม่มีจะให้แล้วก็เลยไม่ให้ไปแต่ก็ถูกนายสุภชัยมาข่มขู่อีกพระนันก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับนายนายสุภชัยไปพร้อมกับของกลางเนี่ยเงิน สามหมื่น บาทซึ่งเรื่องที่นายสุภชัยบอกว่ามีอะไรกันนั้นไม่เป็นความจริงเพราะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลผลออกมาไม่มีการสอดใส่แต่อย่างใด
อ๋อ
เอาฟังเสียงพระก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวมีโยมเนี่ยจะมาพูดทีหลังเอาฟังเสียงพระก่อน
ไหนครับ
นอนตรงนี้ครับ
ไหนชี้
เขาเดินทางมาแล้วเขามาขออาศัยพักและไอ้เราก็มาสอนธรรมะให้เขาฟังเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้กลับตัวกลับใจในการบวชแล้วก็มาอาศัยพักพอตื่นเช้ามาเขาก็มา ขู่ รีดทรัพย์กับหลวงพี่ว่า ถ้าไม่ให้เงินเนี่ยจะเอาเรื่องทั้งหมด ไปแจ้งเพจต่างๆแล้วก็แจ้งสำนักพุทธแล้วก็จะไปประกาศแจ้งในอำเภอต่างๆครั้งแรกมันขอไป สามหมื่น บาท พอหลังจากนั้นมาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆมันมาขออีก แปดพัน บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้ทีนี้เขาก็มา
ประเด็นสำคัญเนี่ยคือ
อันนี้ ฮะ
พระยืนยันบอกว่าไม่ได้โดนอีกฝ่าย เสพเมถุน
คือ คือพระบอกว่าเนี่ย
ล่วงละเมิดทางเพศ
ไปโรงพยาบาล
อ่า
ให้หมอตรวจแล้ว
ครับ
หมอยืนยันว่าไม่มีสอดใส่ว่าอย่างนั้นนี่พระบอกนะ นี่พระบอกนะ
เหรอ
ทีนี้อ้าวมาฟังมาฟังฝั่งโยมบ้าง
เออเออ
นักข่าวก็ไปที่โรงพักด่านซ้ายไปพบกับตำรวจกำลังนำตัวนายสุภชัยเนี่ยไปสอบปากคำ
ครับ อืม
นายสุภชัยเนี่ยเล่าว่า เขาเนี่ยได้รู้จักกับพระนันมาหนึ่งสัปดาห์พระนี่ชวนมาที่วัดจึงนั่งรถทัวร์มาแล้วก็ไปเปิดโรงแรมเพื่อเก็บของ แล้วก็มานอนที่กุฏิของพระแล้วมีอะไรกัน
อ่า
โยมบอกแบบนี้แล้วมีอะไรกันโดยที่ตัวเขาเนี่ยเป็นฝ่ายกระทำไปหนึ่งครั้ง จนกระทั่งเช้านะครับเนี่ยไปทำงานที่จังหวัดชลบุรี เขาเนี่ยเป็นหนี้อยู่กว่า สามหมื่น บาทจึงขอให้พระช่วยหน่อย พระนันก็เลยขับรถเก๋งพร้อมกับเขาเนี่ยไปที่โรงเรียนสอนเณรไปเอาเงิน สามหมื่น บาทแต่เขายังต้องการเงินอีก แปดพัน บาทแต่พระนั้นไม่ให้
คือเงิน เงินสามหมื่นเงินสดเนี่ยพระพระให้แล้วยอมให้แล้ว
ให้แล้ว ยอมให้แล้ว
แต่นี่สุภชัยไม่พอจะเอาอีก แปดพัน
เอาอีก แปดพัน
มันก็เลยเกิดเรื่อง
แต่พระนั้นไม่ให้
อ่า
จึงขู่เนี่ยบอกว่าจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปโพสต์นะ
โอ้โห
จนถูกตำรวจจับยอมรับว่าเขานั้นเนี่ยข่มขู่พระจริงๆเพราะอยากได้เงินอ้าวฟังเสียงฝ่ายโยมหน่อยสุภชัยบุญอาจ
เราเรานั่งรถอะไรมา
นั่ง
แล้วมีอะไรกันไหม
มีได้มีจริง
กี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวเราเป็นคนฝ่ายธรรมแล้วก็
ใครเป็นคนทำ
เราเป็นฝ่ายธรรม
อ่าแล้วไอ้ส่วนเรื่องประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เรื่องเงินนี้คือบอกว่า มีมีอะไรกันเสร็จตื่นเช้ามาก็ไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตก็เอาข้าวมาให้เรากินอยู่ในกุฏิก็นั่งเล่นด้วยกันคุยด้วยกันนั่งกอดกันอยู่ตรงโต๊ะทำงานอะไรของท่านก็คุยกันอยู่นั่นก็เล่าว่า ผมเป็นหนี้นะสามหมื่นกว่าบาทใช้ใช้ให้ไหม จะอยากให้ช่วยหน่อยก็เลยว่าอย่างนี้มีปัญหาให้ช่วย
อืม
อันนี้อันนี้ได้พูดจริงว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ให้ ถ้าไม่ให้น่ะที่มีอะไรกันเมื่อคืนนี้จะเอาไปพูดให้คนอื่นฟัง
ทีนี้นะครับเนี่ยพระนันเนี่ยนะก็ได้เดินทางไปที่โรงพักด่านซ้ายและก็แจ้งกับตำรวจ
อืม
และก็นายสุภชัยเนี่ยว่าได้ไปตรวจร่างกายมาโดยแพทย์ได้แจ้งว่าไม่มีการสอดใส่เหมือนที่นายสุภชัยได้กล่าวอ้าง และเมื่อนายสุภชัยได้รับทราบอย่างนั้นอ้าวก็มาก้มกราบขอขมาพระนัน
ครับ
และก็ยกโทษให้บอกว่าผิดไปแล้วเอออ้าวมันจบลงแบบนี้นะข่าวนี้เอาดูจังหวะนี้หน่อย
ก็มากูลงทีลงทีกระยานแล้วนอนลงครูอยู่คนซ่องคน
คืนเงินแม่คืนแล้วก็
อันโยมแม่เพิ่นก็เบิ่งความรักความอันนั้นโหไปแม่ก็โอนให้โลทั้งนั้นที่มันเป็นลูกในไส้ ตรงนี้ก็ น้ำตาไหลน้ำตาซึมลงทีกินมาได้เข้ามันนอนนอนมาล่าไม่จบมันก็ไม่จบหรอก
เพราะว่านะ ทำทำทำอะไรนะว่า
แล้ววันนี้หมายถึงนี้ลงอยู่จะแค่ให้
นี่นะฮะ
อืม
นายสุภชัยเองก็ยกมือเนี่ยนั่งนะฮะนั่งก็ฟังทางพระนันเนี่ยนะครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ดูจังหวะที่นายสุภชัยเนี่ยนะครับลุกขึ้นเนี่ยนะส่ายหัวนะ
อืม
มีการส่ายหัวก่อนเหมือนกับว่าเอ๊ะในใจคิดอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้จังหวะนี้เนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ยส่ายหัวเล็กน้อย
อืม ครับ
แล้วก็เดินออกไป นี่นะครับสุดท้ายแล้วก็นายสุภชัยก็ถูกตำรวจเนี่ยนะครับก็เอาไปว่ากันตามขั้นตอนกฎหมายนะ
อา
จะผิดยังไงก็ว่ากันไปว่าอย่างนั้น
อืมเอาแล้วสาม
ก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง
สามหมื่นอ่ะพี่ แล้วเรื่องสามหมื่นอ่ะ
ก็ ของกลางกลายเป็นของกลางไปแล้ว
เงินสามหมื่นก็ถูกตำรวจยึดไว้ก่อน
เขาบอกว่าเป็นของกลาง
อืม
ถือว่าเป็นคดีอะไรนะ
เป็นของกลางก่อน
รีดทรัพย์
ประมาณนั้น
เออ
ครับ
สามหมื่น
ครับ
อืมยอมให้ไปเพราะกลัวจะเอาไปร้องสื่อตามเพจต่างๆถูกข่มขู่นะข่มขู่เรื่องอะไรก็ไม่ได้บอกมา
อืม